บางตำนานไม่จำเป็นต้องถูกเขียนลงในประวัติศาสตร์ เพราะมันถูกจารึกอยู่ในหัวใจของผู้คนที่เคยได้รับการช่วยเหลือจากพวกเขาเสมอ นี่คือแก่นแท้ของคำสั่งฉุกเฉินพิเศษโซเบรน หรือหน่วยพิฆาตโซเบรน ทีมปฏิบัติการลับที่สานต่อเจตนารมณ์อันสูงส่ง จากหน่วยกู้ภัยพิเศษระดับตำนานอย่างวินสเปกเตอร์ วินสเปกเตอร์คือผู้วางรากฐานของการช่วยเหลือยุคใหม่ ด้วยชุดเกราะแดงเพลิงที่ยืนหยัดในพื้นที่ซึ่งคนทั่วไปไม่อาจย่างกราย หุ่นยนต์พลังสูงอย่างไบเคิลที่ช่วยชีวิตมาแล้วนับไม่ถ้วน และวอเตอร์ หุ่นยนต์อเนกประสงค์ผู้เป็นได้ทั้งคู่หูและแนวหน้า อาวุธอย่างกีกาสตรีมเมอร์คือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและการปกป้องที่เหนือมาตรฐานตำรวจทั่วไป จิตวิญญาณแห่งการเสียสละและกอบกู้นั้นถูกส่งต่อสู่ยุคใหม่ ยุคที่ภัยอันตรายไม่ได้มาในรูปสัตว์ประหลาด หรือพลังลึกลับที่เข้าใจง่าย แต่เกิดจากเทคโนโลยีที่ผิดมือ อาชญา